เห็นแล้วน้ำตาไหลพี่น้องคะเพราะว่าเป็นโพสต์ที่น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ได้นำมาโพสต์เป็นภาพทีนะคะ ทางด้านย่าเย็นหรือแม่จักจั่นดาวไพรนะคะ เพิ่นได้เว้าถึงน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะก่อนหน้านั้นนะคะ ทางด้านย่าเย็นหรือว่าแม่จักจั่นดาวไพรเพิ่นเคยได้ฝึกให้หลานสาวล่ำพี่น้อง ฝึกให้น้องอ๊ะอายสกุณาพรล่ำพี่น้องคะแล้วมื้อนี้อีหลาได้นำคลิปที่ย่าเย็นนะคะ ได้เว้าถึงโตน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ มาโพสต์ลงค่ะพี่น้องคะมาฟังทางด้านย่าเย็นเพิ่นเว้าถึงหลานสาวพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ มาฟังเสียงคุณย่าเย็นหรือว่าคุณแม่จักจั่นดาวไพรเพิ่นเว้าถึงหลานสาวพี่น้องคะมาฟังกันเลยค่ะ
อาย นี่ย่าเย็นนะคะ ที่ย่าสอนล่ำนั่นน่ะ ล่ำได้ไปน้อล่ำให้ฟังในเด้อ
นี่พี่น้อง สั้นๆซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องนี่คือทางด้านเป็นเสียงของคุณย่าเย็นหรือแม่จักจั่นดาวไพรผู้ล่วงลับนะคะ ที่เพิ่นได้เว้าถึงหลานสาว แล้วอีหลาก็เลยได้เอามาโพสต์ลงนะคะรำลึกถึงอ่าคุณย่านะคะ แล้วก็มีคนเขามาคอมเมนต์พี่น้องคะรวมทั้งน้องอ๊ะอายสกุณาพรอีหลายังบ่ได้ทันอีหลายังบ่ทันได้ล่ำให้ย่าฟังเลยว่าซั่นแล้วก็เฮ็ดรูปอีโมจิน้ำตาไหลพี่น้อง ทางด้านน้องอ๊ะอายสกุณาพรก็เลยได้เอาออกมานะคะ คอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะ อีหลาบอกว่า อีหลายังบ่ได้ทันล่ำให้ย่าฟังเลยว่าซั่นก็เฮ็ดอีโมจิน้ำตาไหลนะคะ ทางด้านน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ พี่น้องคะแล้วทางด้านพ่อจ๋าพงศกรเพิ่นก็คอมเมนต์ใต้ลูกสาวมาอีกบอกว่าหัดเอาเด้อลูกย่าสอนอีหลาจะได้ล่ำมวนมวนเก่งๆคือย่าว่าซั่นพี่น้อง อันนี้ก็คือทางด้านพ่อจ๋าพงศกรเพิ่นก็ได้เอาออกมาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ของลูกสาวลงมาอีกนะคะ พี่น้องคะมีหลายคนพี่น้องที่เขามาอ่าแสดงนะคะ ความรู้สึกหรือว่าเข้ามาพูดถึงย่าเย็นที่เพิ่นได้เว้าถึงน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ท่านต่อมาพี่น้องคะบอกว่าสิ่งที่ย่าเย็นสอนหนูเชื่อว่าหนูทำได้อยู่แล้ว พยายามฝึกฝนแล้วรำให้ย่าเย็นได้ฟัง ย่าเย็นอยู่บนสวรรค์มองลงมา เห็นหนูทำได้ ย่าเย็นคงมีความสุขและดีใจ ที่สิ่งที่ย่าเป็นคนสอนหนูมีคนสืบทอดได้นะคะพี่น้อง หัดล่ำเด้ออีหลา มันจะได้มีคลิปหนึ่งย่าเย็นลำเป็นไกด์ไห่ม่วนมวนแต่งโดยปู่หาในเพจย่าปานดำไปฟังเบิ่งเด้อว่าสั่นพี่น้องค่ะ ได้เวลาอีหลาจะลำให้ย่าฟังเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเด้อลูกว่าสันพี่น้อง สิ่งที่ย่าเย็นสอนหนูเชื่อว่าหนูทำได้ อยู่แล้วพยายามฝึกฝน แล้วลำให้ย่าเย็น ได้เห็นย่าเย็นอยู่บนสวรรค์มองลงมาเห็นหนูทำให้ย่าเย็นเห็นคงมีความสุขดีใจ สิ่งที่ย่าเย็นสอนหนูมีคนสืบทอดได้นะคะพี่น้อง น้องอายตั้งใจนะคนที่สานต่อที่คุณย่าตั้งใจ คุณย่าอยากฟังอยากเห็น คุณย่ารักน้องอายว่าสันพี่น้อง ขอแสดงความเสียใจในการจากไปด้วยนะคะ ลูกจ๋าล่ำให้ยายเย็นฟังในเด้อล่ะว่าสันพี่น้องสันพี่น้อง หัดล่ำเด้อลูกยายเย็นคงเห็นความสามารถของหนูแล้วแหละว่าสันพี่น้อง คือแฟนคลับ เอฟ ซี เขามาแสดงความคิดเห็นนะคะ กับโพสต์นี้ของอีหลานะคะ ขอบอกว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ เป็นเด็กน้อยที่ ฝึก เป็นเด็กน้อยที่จำเก่งพี่น้องคะแล้วมื้อหนึ่งอีหลาได้มีโอกาส ได้ไปฝึกลำจากย่าเย็นพี่น้อง เชื่อมั่นว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรคือรับรองว่าสามารถสืบต่อหรือว่าลำตามที่ย่าเย็นสอนได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าอีหลามีความตั้งใจพี่น้องคะรอเบิ่งว่าอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ เพิ่นสิเดินตาม รอยที่ย่าเย็นเพิ่นสอนเพิ่นฝากไว้ แต่ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าเด็กคนนี้ไม่ทำให้ผิดหวังพี่น้องคะ นี่แหละค่ะสิ่งที่แม่เย็นหรือแม่จักจั่นดาวไพรนะคะ เพิ่นอ่ายั่งคงสำหรับแม่จักจั่นดาวไพรนะคะ เชื่อมั่นว่านะคะ เพิ่นก็เป็นบรมบรมครูผู้หนึ่งเพราะว่า เป็น หมอลำที่เสียงเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของมากสำหรับแม่จักจั่นนะคะ พี่น้องคะซุมื้อนี้นะคะจักจั่นดาวไพรบ่มีผู้ใดมาแทนที่ของแม่แม่จักจั่นได้เลยพี่น้องคะไม่มีใครมาแทนที่แม่เย็นได้ เพราะอะไรเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์โตตนของแม่เย็น พี่น้องเล่าเป็นอีหยังที่แบบ อ่า เป็นโตของเจ้าของ เสียงเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของ แล้วเป็นดาวร้ายตลอดกาล ดาวร้ายที่ไม่มีใครเกลียดเลยสำหรับแม่เย็น เพราะอุปนิสัยของแม่เย็นเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่กตัญญูแม่นกน้อยยิ่งเว้าถึงแบบโอ้โหน้ำตาไหลเลยพี่น้องคะว่าเพิ่นบ่ว่าอีหยังสิเกิดขึ้นกับเสียงอีสานสิบ่ถิ่มแม่นกสิขออยู่กับเสียงอีสานตลอดไป อันนี้คือคำเว้าของแม่เย็นที่ฝากไว้ให้เฮาได้คิดฮอดคิดถึงนะคะ พี่น้องคะเมื่อนี้ค่ะยายสิทธิ์ได้เห็นทางด้านน้องอ๊ะอายสกุณาพรได้โพสต์ลงนะคะ แล้วได้เอานำออกมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ออกมาโพสต์แบบนี้ อีหลาบ่คันได้ลำให้ย่าเย็นฟังอยู่เพิ่นว่า เพราะว่าย่าเย็นได้สอนเพิ่นลำนั่นแหละพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ฝากแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้ หมอลำน้อยนะคะน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะเชื่อมั่นว่าเด็กน้อยผู้นี้นะคะ อนาคตข้างหน้าคือสามารถเป็นหมอลำสืบสืบทอดวัฒนธรรมทางการร้องการลำได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าความสามารถในโตของอีหล่านะคะ เมื่อน้องอายุหลายกว่านี้สามารถลำสุดสาวสุดเสียงได้เชื่อมั่นว่าทางด้านบอสนกพงศกรเพิ่นต้องจัดให้แน่นอนพี่น้องคะรอติดตามความสามารถของน้องอ๊ะอายสกุณาพรยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าย่าเย็นนะคะบ่ผิดหวังกับหลานสาวผู้นี้มื้อหนึ่งอีหลาต้องเป็นศิลปินหมอลำที่มีชื่อเสียงอ่ะมีคนฮักคนแพงคือย่าเย็นนี่แหละพี่น้องเชื่อมั่นว่าสกุณาพรทำได้แน่นอนบ่ทำให้ย่าเย็นผิดหวังบ่ทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับเด็กน้อยผู้นี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะยายสิทธิ์กะมาอ่าเว้าถึงนะคะย่าเย็นหรือว่าแม่จักจั่นดาวไพรนะคะ ที่เพิ่นอ่าบอกหลานสาวว่าอย่าลืมลำให้ฟังในเด้อสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรก็เลยออกมานะคะ คอมเมนต์ใต้โพสต์ของเจ้าของว่าอีหล่ายังบ่ทันได้ลำให้ย่าฟังอยู่ว่าซั่นพี่น้องต่างกะน้ำตาไหลพี่น้องคะซึ่งอีหล่าเองกะมื้อวานที่ผ่านมานะคะ ทางด้านพ่อจ๋าพงศกรพร้อมครอบครัวเสียงวิหกนะคะก็ได้ไปน้องอ๊ะอายสกุณาพรพ่อจ๋าพงศกรนะคะก็ได้ไปร่วมไว้อาลัยกับแม่เย็นนะคะ แม่จักจั่นดาวไพรถึงบ้านเสียงอีสานนะคะ พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ค่ะยายสิทธิ์ได้นำเรื่องราวของน้องอ๊ะอายสกุณาพรมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ